สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต วากะสังโฆ สังฆัง นามามิ ยะมัมหะโคมะยัง ภะคะวันตัง สรณังคตา โยโนภะคะวา สัทธา ยัสสะจะอะมะยัง ภะคะวะโต ธัมมังโรเจมะ เอเตหิ สักกาเรหิ ตังภะคะวันตัง สะสะธัมมัง สะสาวกสังฆัง อภิปูชยามะ เอสาหังพันเต สุจิระปรินิพพุตัมปี ตังภะคะวันตัง สรณังคัจฉามะ ธัมมัญจา ภิกขุสังฆัญจา พุทธมามกาติ พุทธมามิกาติ โนสังโฆ ทาเรตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้า ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า และปรินิพพาน มานานแล้ว พร้อมพระธรรม และพระอริยสงฆ์ เป็นสรณะ คือที่ระลึกนับถือ ขอพระสงฆ์ จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นผู้รับเอา พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
กราบสามครั้ง